Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกุมนะคะ ประจำเดือน กันยายนนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ โอเค อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ พร้อมกับสรุปไพ่ให้กับชาวราศีกุมในช่วงท้ายของคลิปด้วยนะ ติดตามจนจบเลยนะ โอเค ในส่วนแรกนี้อาจารย์จะขอเปิดในส่วนของอดีตที่ผ่านมาว่าความรักของชาวราศีกุมนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะ ไพ่ในอดีตนะคะ ใบแรกนะ King of Pentacles สี่ไม้ หกไม้ เจ็ดถ้วย และก็ The World นะคะ นี่ก็คือไพ่ในอดีตของชาวราศีกุมนั่นเองมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกใบนี้นะคะก็คือ King of Pentacles ซึ่งหมายความว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นชาวราศีกุมหลายๆคนหลายๆท่านนะคะอ่ามีโอกาสได้คบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าตัวเองโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกุมนะคะ อาจจะมีแฟนมีสามีที่เป็นคนที่มีอายุมากกว่าตัวเอง เขาดูแลเอาใจใส่คุณได้เป็นอย่างดีนะคะ ดูเหมือนว่าเขาเป็นคนที่มีฐานะดีนะนะคะ เป็นคนที่ชอบเก็บเงินหรือเขาอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเอง ทำงานเกี่ยวกับแบงก์เกี่ยวกับสินเชื่อ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เกี่ยวกับที่ดิน อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของผู้ชายชาวราศีกุมนั้นในช่วงอดีตอาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณนั้นมีความเป็นพ่อบุญทุ่มสปอร์ตใจดีไม่น้อยนะคะ กับ แฟนสาวของคุณนะ เออ รักดูแลเอาใจใส่แฟนอยากกินนู่นกินนี่พาไปกินพาไป เอ่อเลี้ยงอะไรประมาณนี้นะ ก็ถือได้ว่า อืม สปอร์ตใจดีนะคะ ต่อมานะคะ ไพ่ในอดีตใบต่อมาก็คือสี่ไม้นั่นเองนะคะ สำหรับไพ่สี่ไม้ใบนี้ในช่วงอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมหลายๆคนหลายๆท่านเริ่มที่จะมีความมั่นคงในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนมีการขยับขยายกิจการมากขึ้นจากแค่เป็นเอ่อ ทำเป็นห้องเล็กๆเปิดกิจการเล็กๆเริ่มจะเป็นตึกแถวมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นในชีวิตนั่นเองนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาแล้วอาจารย์ก็รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมต้องมีเรื่องที่แบบว่า ภูมิใจในตัวเองแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบ รู้สึกว่าเออฉันเริ่มที่จะมีความมั่นคงในชีวิตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะ อาจารย์รู้สึกว่าในอดีตนั้นชาวราศีกุมจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานนั้นเป็นส่วนใหญ่นะคะมองในเรื่องของความรักนั้นเป็นลำดับถัดลงมานะคะ จึง ทำให้ชาวราศีกุมนั้นมุ่งมั่นปรารถนาทะเยอทะยานอยากจะให้ตัวเองนั้นประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานและคุณก็ทำได้จริงๆนะมันมี สักเรื่องใดเรื่องหนึ่งแหละนะคะที่ทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีความภาคภูมิใจในตัวเองนั่นเองนะคะ นะถึงแม้ว่าความรักหรืออะไรก็ตามนี่คุณจะมองเป็นลำดับที่สองต่อลงมาจากในเรื่องของการงานนั่นเองเนาะ ไพ่ใบต่อมานะคะก็เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานเหมือนกันนะ อาจารย์รู้สึกได้ว่าในอดีตนั้นชาวราศีกุมไม่ค่อยที่จะหมกมุ่นหรือไขว่คว้าในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นักนะคะเพราะว่าคุณโฟกัสแล้วก็มุ่งมั่นไปในเรื่องของการทำมาหากินการ มีงานการที่ดีมีความมั่นคงในชีวิตเป็นลำดับแรกก่อนนั่นก็คือนิสัยของชาวราศีกุมในช่วงอดีตที่ผ่านมานั่นเอง สำหรับไพ่หกไม้ใบนี้นะคะหมายความว่าบางคนมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมในช่วงอดีตที่ผ่านมาบางคนมีการได้เลื่อนขั้นเงินเดือนใหม่มีเงินเดือนมากขึ้น มีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นซึ่งสองใบนี้มันมีความเชื่อมโยงกันนะคะ คุณเริ่มที่จะมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นทำให้คุณมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการได้รับเงินเดือนมากขึ้นนั่นเองนะคะนะก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องของการงานอยู่เหมือนเดิมนะคะ หรือตัวชาวราศีกุมนั้นมีความภาคภูมิใจในตัวแฟนหรือคนรักนะคะที่เขาประสบความสำเร็จเขาอาจจะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเลื่อนเงินเดือนใหม่นั่นเองนะคะ ไพ่ใบต่อมาก็คือไพ่เจ็ดถ้วยสำหรับไพ่เจ็ดถ้วยนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วก็ตามนะอาจารย์ก็ยังรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายของความอารมณ์อ่อนไหวอยู่นะ อาจารย์รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายอยู่ใกล้ใครอาจจะหลงเสน่ห์รักคนนั้นคนนี้ง่ายๆนะคะเพราะว่าด้วยความที่เป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวนั่นเองนะคะอาจารย์ไม่ได้บอกว่าเป็นชาวราศีกุมนะอาจจะเป็นฝ่ายคนรักของชาวราศีกุมก็ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะแต่เหมือนว่าคนคนนี้บุคลิกเหมือนอารมณ์อ่อนไหวแล้วยังไม่พอยังมี นิสัยเจ้าชู้ด้วยอารมณ์ด้วยนะคะแต่มันไม่ได้เป็นนิสัยของเขาแต่มันด้วยความอารมณ์อารมณ์เขาอ่อนไหวอะนะคะจึงทำให้เขาเป็นคนที่เจ้าชู้ด้วยอารมณ์นะในบางครั้งนั่นเองนะคะ และก็เป็นคนที่ช่างเพ้อฝันไม่น้อยนะโดยเฉพาะชาวราศีกุมนะเป็นคนที่เพ้อฝันสร้างวิมานว่าวางแผนนั่นนี่นู่นนั่นตลอดว่าในชีวิตฉันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะนะคะนะโดยโดยพื้นฐานและชาวราศีกุมก็เป็นคนที่ช่างฝันอยู่แล้วด้วยนะคะ นะแล้วอาจารย์ก็รู้สึกว่า มีใครคนใดคนหนึ่งแอบรักหรือแอบชอบชาวราศีกุมอยู่นะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมานะ เออเขาสร้างวิมานเขาแบบ เออฝันว่าเอออยากจะมีคุณเป็นแฟนอยากจะทำนู่นทำนี่ร่วมกันกับคุณถ้าเป็นแฟนร่วมกันอะไรประมาณนี้นะอารมณ์ของคนแอบรักอารมณ์ของคนแอบชอบนะอะไรประมาณนี้ยังไงชาวราศีกุมถ้าสังเกตดีๆก็จะรู้นะว่าใครแอบรักแอบชอบคุณอยู่นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The World นะสำหรับไพ่ The World ใบนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วเนาะ ก็ยังรู้สึกว่ามีกลิ่นอายของการที่เกี่ยวกับต่างประเทศเกี่ยวกับ คนต่างชาติบางคนทำธุรกิจเกี่ยวกับชาวต่างชาติบางคนทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ ในคลิปนี้อาจารย์พูดถึงความรักของชาวราศีกุมเราจะโฟกัสไปในเรื่องความรักซะส่วนมากนะ ก็คือหมายความว่ารู้สึกว่าชาวราศีกุมนั้นมี หรือเคยคบกันกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาหรือในปัจจุบันนี้คุณก็กำลังคบกันอยู่ก็ได้นะ แต่อาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีกุมไม่น้อยเลยที่นั่งฟังอาจารย์อยู่เนี่ยคุณอยู่ที่ต่างประเทศแล้วนะคะนะหรือกำลังจะได้เป็น citizen กำลังจะไปสอบเป็นพลเมืองของประเทศนั้นๆอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนว่าเออชาวราศีกุมนะเวลาจะได้ดีก็ต้องไปได้ดีจากที่ไกลบ้านเกิดนะคะนี่ก็คือดวงของชาวราศีกุมนั่นเองนะคะ ชาวราศีกุมในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินธาตุไฟธาตุน้ำนะคะซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ ต่อมานะคะอาจารย์ขอดูไพ่ในส่วนของปัจจุบันนะคะให้กับชาวราศีกุมนะว่า คุณนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะในช่วงปัจจุบันนี้นะ ไพ่ปัจจุบันนะคะใบแรกนะ ไพ่ปัจจุบันใบแรกนะคะ หกดาบ The Lover The Star เป็นไพ่ประจำราศีกุมด้วยนะเนี่ย The Magician แล้วก็ Queen of Cup นะคะนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมนั่นเองมาไล่เลียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะก็คือไพ่หกดาบนั่นเองนะ สำหรับไพ่หกดาบใบนี้นะคะอาจารย์ก็ยังรู้สึกได้ว่าในช่วงปัจจุบันนี้ชาวราศีกุมนั้นจะต้องมีการ จากบ้านเกิดเมืองนอนไปนะคะบางคนอาจจะย้ายถิ่นฐานตามสามีหรือภรรยาไปอยู่ที่ต่างจังหวัดบางคนอาจจะย้ายตามสามีหรือภรรยาไปอยู่ที่ต่างประเทศใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างถิ่นต่างแดนไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนนะคะอย่างที่อาจารย์กล่าวมาแล้วชาวราศีกุมส่วนมากแล้วจะไปได้ดีที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ถ้า อยู่ใกล้บ้านเกิดเมืองนอนหรืออยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนจะไม่ค่อยรุ่งจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นักนะคะนี่ก็คือพื้นฐานดวงของชาวราศีกุมเลย นะคะอืม แล้วอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาว ราศีกุมนะคะในช่วงปัจจุบันนี้มี ปัญหา มีเรื่องที่ทำให้คุณขุ่นคิดภายในจิตใจของคุณในใจลึกๆของชาวราศีกุมนะ อ่าไม่ว่าจะในเรื่องของครอบครัวไม่ว่าจะในเรื่องของความรัก นะคะ ในเรื่องของการเงินนะ ชาวราศีกุมมีเรื่องให้คิดเยอะนะคะในช่วงปัจจุบันนี้นะแต่อาจารย์จะขอแนะนำว่ายังไงก็ตามปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายลงไปได้ด้วยการใช้เวลาความรักก็เช่นเดียวกันไม่ต้องรีบร้อนนะคะถ้าใครเข้ามาเราควรที่จะสกรีนเราควรที่จะดูดีๆนะคะใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะว่าเขาดีกับเราจริงไหมเขารักเราจริงไหมนะคะมันจะทำให้ทุกอย่างนั้นดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะนำไปใช้ได้หลายๆเรื่องไม่ว่าจะการงานการเงินหรือว่าความรักเลยนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะเป็นไพ่ The Lover ไพ่ The Lover เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนมีชาวราศีกุมบางคนนี่เคยคบกับชาวราศีเมถุนนะหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้อาจารย์จึงรู้สึกว่าเออ จะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในที่นี้แหละนะคะที่แบบ คบเอาไว้เผื่อเลือกมันเหมือนความรักครั้งนี้มันมี เราสองสามคนนะมันไม่ใช่เราสองคนแล้วนะคะ อ่าแล้วยังแค่นั้นยังไม่พอยังมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอิทธิพลกับความรักของคุณด้วยนะ นะคะนะคะอาจจะเข้ามาบงการเจ้าจี้เจ้าการจัดแจงทุกอย่างให้กับความรักของคุณทั้งสองคนนะจึงทำให้คุณทั้งสองคนรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันไม่ใช่เราสองคนมันเหมือนว่ามันต้องมีเรื่องครอบครัวมันเหมือนว่าจะต้องมีคนอื่นเข้ามาด้วยนะถ้าเป็นความรักก็เหมือนว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นคบ เอาไว้เผื่อเลือกด้วยอะไรประมาณนี้นะมันจะเป็นทำนองนี้ด้วยนะคะ โอเคไพ่ใบต่อมาก็คือไพ่ประจำราศีกุมมีชาวราศีกุมที่เคยคบกับชาวราศีกุมด้วยกันเองหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ อาจารย์จึงรู้สึกว่าเออชาวราศีกุมก็ไปเรื่อยๆนะเป็นคนใจเย็นกับความรักไปเรื่อยๆสบายๆ ด้วยบุคลิกที่เป็นคนชิลๆนะคะแล้วก็เป็นคนตลกเฮฮาไม่ค่อยจะอะไรกับชีวิตเป็นคนที่รักอิสระนี่ก็คือนิสัยพื้นฐานของชาวราศีกุมอยู่แล้วด้วยเนาะ เออจึงทำให้ชาวราศีกุมนั้นไปเรื่อยๆความรักแต่ ถ้าคนรักนั้นพยายามที่จะเร่งรีบพยายามที่จะเร่งรัดชาวราศีกุมชาวราศีกุมจะไม่ชอบนะเพราะว่าเขาเป็นคนชิวๆนะคะโดยเฉพาะในช่วงปัจจุบันนี้ขอให้ความรักนั้นเป็นไปเรื่อยๆค่อยๆศึกษาดูใจกันไปอะไรประมาณนี้นะคะเป็นคนใจเย็นนะในเรื่องความรักนั่นเองนะคะในเรื่องของ เอ่อปัจจุบันความรักนั่นเองนะคะแต่ ชาวราศีกุมเป็นคนที่ชอบ อยู่ที่อะไรที่เย็นๆนะคะสถานที่เย็นๆอยู่ในห้องอยู่ในที่ร่มเงาไม่ชอบไปออกไปทำงานกลางแจ้งกลางแดดอะไรเงี้ยชาวราศีกุมจะไม่ชอบนะคะแล้วอาจารย์รู้สึกว่าความรักถ้าจะเข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้ ชาวราศีกุมจะหนักใจหน่อยนะคะเพราะว่ามันจะเข้ามาสองคนในเวลาเดียวกันทำให้ชาวราศีกุมนั้นลำบากใจไม่น้อย นะคะนะ อืม จึงทำให้ชาวราศีกุมค่อยๆคิดค่อยๆศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้เร่งรีบไม่ได้เร่งรัดนั่นเองนะนะคะเพื่อที่จะดูด้วยว่าเออใครดีใครรักเราจริงอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Magician สำหรับไพ่ The Magician อาจารย์ก็รู้สึกว่าชาวราศีกุมเป็นคนที่เรียนรู้ตลอดเวลา เป็นคนที่ฉลาดว่องไวโดยเฉพาะ เป็นชาวธาตุลมด้วยนะคะมีความคิดรวดเร็วการคิดการอ่านแล้วก็เป็นคนที่ชอบช่างสังเกตด้วยนะนะคะนี่คือเป็น ลักษณะพิเศษของชาวราศีกุมนะคะอยากรู้อยากเห็นอยากลองด้วยตนเองอยากจะมีประสบการณ์ด้วยตนเองในเรื่องความรักเช่นเดียวกัน ถ้าใครจะมาสอนในเรื่องว่าเอออย่าทำแบบนั้นนะเดี๋ยวทำแบบนี้นะเดี๋ยวจะเสียใจกับความรักนะชาวราศีกุมไม่ค่อยเชื่อแต่ก็ฟังนะแต่ก็ไม่ค่อยแบบเชื่ออยากจะลองด้วยตนเองนะอยากลองผิดลองถูกด้วยตนเองนะคะ พูดง่ายๆว่าอยากจะมีประสบการณ์ด้วยตนเองนะคะ ชาวราศีกุมส่วนมากแล้วจะสอนตัวเองด้วยประสบการณ์ของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นะคะนี่ก็คือบุคลิกของชาวราศีกุมในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ แต่ในเรื่องของคารมนะ มันเหมือนกับที่เขาบอกว่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ชาวราศีกุมจะไปจีบใครจะไป สนทนากับใครรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ในคำพูดมากๆนะคะในช่วงปัจจุบัน นะ นะแล้วก็ต่อมานะคะเป็นไพ่ Queen of Cups สำหรับไพ่ Queen of Cups นั้นอาจารย์รู้สึกว่า แบ่งเป็นสองกรณีก็แล้วกันนะมันจะได้เข้าใจง่ายๆนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกุมคุณมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนสูงมากทำกับข้าวเก่งดูแลความเรียบร้อยสามีดูแลความเรียบร้อยของแฟนได้ดีอะไรประมาณนี้นะคะว่านอนสอนง่ายนะคะ นะแฟนหรือสามีว่าอะไรคุณก็เชื่อฟังดีอะไรประมาณนี้นะคะแถมดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านได้ดีนะอันนี้ก็คือบุคลิกของผู้หญิงชาวราศีกุมในช่วงปัจจุบันนะต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีกุม ผู้ชายชาวราศีกุมนั้นถือว่าโชคดีนะได้ภรรยาที่เป็นแม่บ้านแม่เรือนแม่ศรีเรือนดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านดูแลลูกทำกับข้าวอร่อยมากอะไรประมาณนี้นะคะ นะอืม นี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันนะคะของชาวราศีกุมนั่นเองราศีกุมส่วนมากแล้วจะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมนะคะราศีเมถุนราศีกุม นะคะแล้วก็ชาวธาตุน้ำด้วยเนาะ โอเคอาจารย์จะขอดูในส่วนของอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้หรือว่าในเดือนกันยายนนี้นั่นเองนะคะว่าชาว ราศีกุมนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้นะ สี่ถ้วยรู้สึกเบื่อหน่ายอะไรหรือเปล่า เก้าดาบ ราชินีถือดาบ แปดถ้วยและก็หกถ้วยนะคะนี่ก็คือไพ่ ในอนาคตอันใกล้หรือว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะ สำหรับไพ่ใบแรกใบนี้นะคะในช่วงอนาคตที่จะถึงนี้อาจารย์ก็ยังรู้สึกว่าเออชาวราศีกุมนะ ถ้าใครยังโสดหรือใครยังเเพิ่งเลิกกันกับแฟนหรืออะไรเงี้ยคุณรู้สึกว่าอืม อารมณ์ช่วงนี้จะน้อยๆนะอารมณ์ช่วงนี้จะเป็นประมาณว่าไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีเบื่อหน่ายกับความรัก นะคะหรือบางทีคุณอาจจะตั้งสเปคไว้สูงจนเกินไปนะชาวราศีกุม นะคะบางทีมันก็ไม่ได้มีในลิสต์ของเรา เป๊ะๆหรอกใช่ไหมล่ะคะก็แค่เลือกคนที่เขาซื่อสัตย์รักเราจริงอะไรประมาณนี้นะคะแต่ชาวราศีกุมที่ยังโสดอยู่ก็เพราะว่ามีสเปคที่สูงมากมีมาตรฐานเป็นของตัวเองนั่นเองนะคะแต่ อาจารย์ก็ยังรู้สึกว่าเออมีใคร หลายๆคนที่แบบ แอบชอบชาวราศีกุมนะ แล้วเขาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับชาวราศีกุมนะแต่ชาวราศีกุมรู้สึกว่าโอ้ฉันเบื่อหน่ายกับความรักฉันเบื่อ เออคนนี้เข้ามาฉันก็ไม่ได้ชอบไม่ได้เป็นสเปคฉันอะไรอย่างเงี้ย คนนี้ก็ดูนิสัยเข้ากันกับฉันไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็เลยนั่งแบบ พิจารณาอยู่นานนะคะแต่รู้สึกว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์แรงมากนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะมีคนแอบชอบมีคนจะพยายามที่จะเข้ามาจีบชาวราศีกุมนั้นเยอะนะแต่ชาวราศีกุมเหมือนปิดกั้นตัวเองเหมือนคิดว่าเออเขาไม่ใช่สเปคฉันเออมันไม่น่าจะ work อะไรประมาณนี้นะคะ นะอืม บางทีก็ไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะโดยเฉพาะคนที่คบกันกับแฟนอยู่หรือรักกันกับแฟนอยู่ในช่วงเดือนกันยายนนี้คุณก็จะรู้สึกมีการเปรียบเทียบแฟนกับคนนั้นคนนี้อยากให้แฟนเป็นเหมือนอย่างนั้นอย่างนี้อยากให้แฟนเป็นแบบนี้อยากให้แฟนเป็นคนที่สปอร์ตใจดีหรืออะไรก็ตามนะคะอยากให้แฟนเป็นดั่งใจตัวเองนะคะบางทีคุณก็ทำจิตใจให้มัน สงบร่มเย็นลงบ้างนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะอารมณ์ก็จะเป็นประมาณนี้หงุดหงิดง่ายยังไงก็จัดการอารมณ์ของตัวเองให้ได้นะคะชาวราศีกุมเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เก้าดาบ สำหรับไพ่เก้าดาบใบนี้นะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้อาจารย์ก็ยังรู้สึกว่าบางคนเนี่ย นอนไม่ค่อยหลับ นะคะจิตตกวิตกกังวลนะคะคิดมาก บางทีเนี่ยเออมันเหมือนปิดไฟกำลังจะนอนแล้วเนี่ย หัวถึงหมอนแล้วแต่ว่ามันนึกอะไรขึ้นมาได้ตอนที่มันเงียบๆตอนที่มันกำลังจะหลับ แล้วก็ทั้งคืนเลยนอนไม่หลับอะไรประมาณนี้นะคะทำให้ชาวราศีกุมมีอาการนอนไม่ค่อยหลับนะคะอาจจะมีอาการปวดหัวไมเกรนร่วมด้วยนะคะสายตาผ้ามัวนะคะจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์นานเกินไปหรืออดูโทรศัพท์มากจนเกินไปนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยเนาะ นะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อ่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเนาะชาวราศีกุมอะไรเราก็วนยอมรับได้ก็ยอมรับนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Queen of Swords หรือว่าราชินีถือดาบนั่นเองนะ ไพ่ใบนี้มีนัยสำคัญนะแล้วก็เป็นไพ่ Major Arcana ด้วย นั่นหมายความว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้ชาวราศีกุมโดยเฉพาะผู้หญิงนะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะเน้นเลยนะผู้หญิงชาวราศีกุมจะมีความมั่นใจในตัวเองมากมีอีโก้ในตัวเองนะเป็นคนเด็ดเดี่ยวเยือกเย็นมั่นคงนะถ้าคุณเป็นระดับเจ้านายหรือหัวหน้าคนนี่ประมาณว่าลูกน้องมีความเกรงใจ นะเออมีความเกรงกลัวนะบางทีคุณไม่ค่อยยิ้มอ่ะนะคะกับลูกน้องลูกน้องจึงกลัวมีปัญหาอะไรเขาเลยไม่ค่อยกล้าที่จะปรึกษาคุณสักเท่าไหร่นักนะคะ ขอให้คุณลดเลเวลของการที่แบบจริงจังกับอะไรลงบ้างเนาะชาวราศีกุมโดยเฉพาะผู้หญิงเนาะ แล้วอาจารย์รู้สึกว่าผู้หญิงชาวราศีกุมนั้นจะ เอ่อมีฐานะ หรือมีอำนาจบารมีมากกว่าคู่ครองหรือคนรักของตัวเอง นะนี่อาจารย์เห็นได้ชัดเลยนะในเดือนกันยายนนะคะ มีอำนาจในการตัดสินมีอำนาจในการสั่งการอะไรต่างๆนานานะคะนะ มีความเด็ดเดี่ยวมั่นคงและมีจุดยืนเป็นของตัวเองนี่ก็คือผู้หญิงชาวราศีกุมนะ ในส่วนของผู้ชายชาวราศีกุมนั้นอาจารย์ก็ยังรู้สึกว่าเออผู้ชายชาวราศีกุมนั้น รู้สึกว่าถึงแม้ว่าคุณนั้นจะมีเลเวลที่ต่ำมากกว่าผู้หญิงชาวราศีกุม แต่อาจารย์ก็ยังรู้สึกว่า คุณมีการ respect นะคะหรือมีการให้เกียรติคนรักของคุณมากที่สุดนะคะ ยอมยอมอะไรได้ก็ยอมอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือลักษณะของผู้ชายชาวราศีกุมนั่นเองนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่แปดถ้วยไพ่แปดถ้วยนะคะ เป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่าจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะจะต้องมีการเดินหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะรัก กัน รักมากแค่ไหนก็จำเป็นที่จะต้องเดินจากมา ทำไมถึงเป็นแบบนั้นอาจารย์อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะอยู่ไกลกัน ต่างจังหวัดหรือบางคนอาจจะอยู่ไกลกันถึงต่างประเทศบางคนนี่ยังไม่ได้เจอกันนี่เกือบจะสองปีแล้วนะเพราะว่าด้วยสภาวะของโรคระบาดหรือว่าโควิดระบาดประเทศหลายๆประเทศก็ยังปิดอยู่ นะคะจึงทำให้ไปมาหาสู่กันลำบากทำให้ความรักหลายๆคู่นั้นต้องพังลงมีหลายคู่เช่นเดียวกันจึงจำใจที่จะต้องเดินหันหลังให้กับความรักครั้งนี้นะคะ นะเออถึงแม้ว่าจะรักกันอยู่เต็มหัวใจก็ตามนะคะ จึงทำให้อาจารย์รู้สึกว่าบางทีชาวราศีกุมก็คิดว่าตัวเองนั้นเป็นคนอาภัพรักหรือเปล่าวะ อะไรอย่างนี้นะคะฉันอาภัพรักหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ นะคะมันก็อดคิดไม่ได้อะเนาะอืม ต่อมานะคะเป็นไพ่หกถ้วย สำหรับไพ่หกถ้วยใบนี้อาจารย์รู้สึกว่าจะต้องมีการแบบ ความรักต่างวัยนะคะนะอาจจะมีการคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองมากๆหรือมากกว่าตัวเองมากๆไปเลยนะคะในความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือน กันยายนนี้แต่ความรักไม่ได้เป็นช่องว่างในความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะชาวราศีกุมความรักของคุณยิ่งแน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้นยิ่งอยู่ไกลกันเท่าไหร่ยิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้นนะ แต่ ไม่ได้อยู่ไกลกันจนถึงแบบต่างประเทศหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ นะคะเป็นแบบว่าก็ไปมาหาสู่กันได้บ้างอาจจะอยู่ประเทศไทยนี่แหละอยู่ประเทศเดียวกันนะ แต่มันเป็นเป็นความรักที่แบบยังแน่นแฟ้นกันดีอยู่เป็นความรักต่างวัยก็มีนะแต่บางคนก็มีรัก ชอบพอกับชาวต่างชาติเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนว่าเขากำลังจะเดินทางมาดูตัวชาวราศีกุมแล้วนะถึงแม้ว่าจะอายุต่างกันมากแค่ไหนก็ตามเนาะ นะหรือตัวคุณเองอาจจะไปเยี่ยมแฟนก็ได้อะไรประมาณนี้ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีกุมนะอาจารย์ก็จะขอ สรุปไพ่ให้กับชาวราศีกุมเลยนะ เก้าไม้สิบดาบแล้วก็เดอะมูนนะคะสำหรับไพ่เก้าไม้เป็นไพ่สรุปที่บอกว่าชาว ราศีกุมเองนั้นในช่วงเดือนกันยายนนี้ บางทีนะเหมือนคุณจำใจที่จะทำอะไรโดยที่แบบ เออเหมือนรู้อยู่แล้วนะว่ามันจะเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะคะบางทีเนี่ย ชาวราศีกุมหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ที่แบบเจ็บแล้วไม่ค่อยจำนะเจ็บแล้วก็ยังพยายามประคับประคองก็ยังจะคบกันอยู่ก็มีหลายคู่ อารมณ์ประมาณว่าไม่ไหวก็ยังจะบอกไหวก็มีหลายคู่เช่นเดียวกันนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้นะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สิบดาบสำหรับไพ่สิบดาบเองนั้นหมายความว่าเออถ้าคุณจะรักใครชอบใครหรือจะคบกับใครก็ตามในช่วงเดือนกันยายนนี้ก็ขอให้ดูดีๆก็แล้วกันนะคะมันมีเกณฑ์ว่าคุณนั้นจะโดนหักหลัง โดนหักอกจากคนที่คุณไว้ใจหรือจากคนที่คุณรักได้นะคะอาการก็จะล่อแร่หน่อยนะคะจมกองเลือดเลยนะ นะคะยังไงก็ดูดีๆนะ ถือได้ว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะต่อมาเป็นไพ่เดอะมูน สำหรับไพ่เดอะมูนเองแล้วก็คือไพ่เกี่ยวกับในเรื่องของความลับความลึกลับ บางคนที่คบกับใครที่ไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนให้คุณรู้จักเนี่ยขอให้คุณสันนิษฐานไว้เลยว่า คุณนั้นอาจจะเป็นคนในความลับของเขาก็ได้เขาอาจจะมีคนที่เป็นตัวจริงของเขาอยู่แล้วก็ได้ นะคะยังไงก็ดูดีๆนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีกุมนะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจเนาะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ